กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมเชิดชัยตันติศิรินทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ ผมขอ อภิปราย ญัตติที่เสนอในวันนี้นะครับ ท่านประธานครับ เราต้องอยู่ความเป็นจริงนะครับ รัฐบาลรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย ก็ได้ชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขลำบากมีปัญหาทุกอย่างเท่าที่ผมฟังดูนะครับ ฝ่ายที่อยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ไม่เห็นว่าดีเลย นะครับรวมทั้งฝ่ายค้านด้วย แต่ทีนี้ครับ ผมได้ไปหาเสียงทุกที่นะครับ ก็ บอกว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้มีสสรเพื่อมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งสสรเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงนะครับ ทีนี้โดยกลไกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับขนาดยังตั้งรัฐบาลยังตั้งไม่ได้เลย ลงมติสวไม่ มาลงให้ก็ตั้งไม่ได้ จนกระทั่งพรรคเพื่อไทยต้องมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ท่าน เศรษฐาทวีสินก็คำสั่งแรกเลยนะครับก็ให้ตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ เพราะว่า ไอ้เรื่องประชามติเพราะเหตุผลที่ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปีหนึ่งสิบเอ็ดมีนาห้าหกนะครับ มันเป็นปัญหาครับ ผมขออ่านฟังนะครับรัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะครับโดยไม่ต้องโดยต้องให้ประชาชน ลงประชามติเสียก่อน แล้วว่าประชาชนประสงค์จะให้แก้ไหมและเมื่อทำร่างแล้วก็ให้ลงอีกครั้งหนึ่งแต่บังเอิญเมื่อกี้มีสมาชิก ขอขอเอ่ยนะครับท่านจิตติพจน์บอกว่าดันไปขัดรัฐธรรมนูญนะครับคำวินิจฉัยของท่านนะครับมันไม่สอดคล้องกันครับเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาขึ้นมาก่อนแล้วมีการทำประชามติซึ่งผมก็ไปลง คัดค้านด้วยแล้วผมก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด ของคมคมชเนี่ยนะครับด้วยเหมือนกันโดนคดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับท่านประธานครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบนี่บอกว่า รัฐ มาตราสองห้าหกวาระที่สามนี่ วาระครั้งแรกนี่ต้องมีสวเห็นด้วยหนึ่งในสามซึ่งมันยากมาก ทำไมต้องหนึ่งในสามเอาเสียงข้างมากธรรมดาไม่ได้หรือไงครับ แล้ววาระที่แปดนะครับวงเล็บที่แปดถ้าจะแก้ไขหมวดที่สิบห้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องไปทำประชามติ ท่านลืมตรงนี้ครับท่านศาลรัฐธรรมนูญเมื่อถามไปแล้วท่านก็ว่าวินิจฉัยชัดเจนแล้ว แล้วอินโฟชาร์ตที่มาพูดกันว่าจะรวมหนึ่งและสองเนี่ย ไม่ใช่คำวินิจฉัยนะครับเป็นความเข้าใจกันเองคือมโนคิดไปเรื่อย ท่านอย่าลืมนะครับไม่มีใครต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่มาอยู่เหนืออำนาจนิติบัญญัติหรอกครับ ผมก็ไม่อยากให้มีด้วยครับ ท่านประธานครับเราต้องอยู่ความเป็นจริงที่ครับ ว่าศาลเขาเป็นอย่างนั้นแล้วคณะกรรมการที่ศึกษาเขาต้องการให้เป็นสามอันในเมื่อ เรามีปัญหาเรื่องลงประชามติเป็นตัวอย่างแล้วว่าขณะลงประชามติไปแล้วเนี่ย ยังไม่ทำตามเลยอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์วันที่สิบสามมีนาเนี่ยมันกุมภาครับหกแปดเนี่ยมันน่าตกใจมากนะครับแต่ผมก็เห็นใจท่านสมาชิกรัฐสภาซึ่งท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์ สมัยก่อนเนี่ยเราจะลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเหมือนกันโดนมันครับ สอบครับสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยแบ่งสมาชิกรัฐสภาเป็นสองชุดนะครับด้วยความเคารพหนึ่งปอดแข็งแรงนะครับคือไม่กลัวครับ อีกอันหนึ่งคือปอดไม่แข็งแรงครับภาษาหมอนะครับคือปอดแหก ทีนี้ในเมื่อเราเห็นว่าสมาชิกนี่ปอดไม่แข็งแรงนะครับไม่ใช่ความผิดเขาครับเป็นความไม่แน่ใจว่าเมื่อทำหน้าที่ไปแล้วจะผิดหรือเปล่ามันก็ต้องถามสิครับซึ่งผมเห็นใจนะครับว่าการที่เสนอให้ ศาลรัฐธรรมนูญนี่วินิจฉัยนี่ไม่อยากให้มาก้าวก่ายหรือขยายอำนาจมาที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเราอยากจะให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเป็นหลักเลยครับ ท่านประธานครับ การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่ ศาลก็บอกอยู่แล้วว่ารัฐสภามีหน้าที่แต่ถ้าเวลาทำประชามตินี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับรัฐบาลทำตาม กฎหมายเพราะว่าในนี้เขาไม่ทำประชามติ รัฐบาลต้องทำประชามตินะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือประชาชนเข้าชื่อ ห้าหมื่น ชื่อก็ได้หรือมีกฎหมายกำหนดให้ทำนี่ครับ ท่านประธานครับ ดังนั้น ที่เรามาคุยกันอยู่นี้ไม่ใช่เตะทวง ไม่ใช่ไปยื้อนะครับผมถามหน่อยปัญหาประเทศมีเยอะแยะ ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจด้านนี้ก็เป็นด้านหนึ่งที่เป็นหลักที่สุดแล้วเราจะได้รับความยอมรับ ในเวทีโลกว่าประชาประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยสากลผ่านการรับรองผ่านประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทย เห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้มีการพิจารณา ญัตติที่ท่านผลิตเสนอที่จะกำลังเข้าอยู่ในวาระเราเราเลื่อนไปก่อนเนี่ยนะครับกำลังพิจารณานี่ไม่ให้เสียของต้องการสร้างความมั่นใจให้สมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะท่านสวผมเชื่อว่าท่านก็รักความเป็นธรรมเหมือนกันท่านอยู่ในนิติบัญญัติเหมือนกันท่านก็คงอยากจะเห็นว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญที่เป็นสากลจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทางฝ่ายค้านเนี่ยเข้าใจนะครับว่าอยู่ๆทำไมมันต้องมาเถียงกัน ถูกไหมครับลุยไปมันก็ไม่ผ่าน ญัตติของที่ท่านเสนอมาก็ตกไปเสียของ มันไม่มีประโยชน์เลยครับผมว่าเรามาช่วยกันนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าช่วยช่วยกันว่าเอ๊ะ เอาไปเลยนะครับไม่มีการเตะทวงจริงอยู่ใจทุกคนนั่นแหละครับอยากจะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีฉบับของประชาชนมาใช้เลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ถ้ามันไม่ทันเนี่ยมันก็จน จริงใจจริงๆนะครับแต่ต้องมีเหตุผลไม่มีการว่ากล่าวกันนะครับ ท่านประธานครับ เงื่อนไขเหล่านี้นะครับความขัดแย้งของพวกเรากันเองนี่นะครับ เราต้องทำความเข้าใจทำแล้วทำอีกศาลรัฐธรรมนูญท่านอาจจะเห็นเราถามไปถามมานะครับเราไปมโนไม่ได้หรอกครับท่านอาจจะบอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องความขัดแย้งในความเข้าใจของหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติท่านก็อาจจะรับรับวินิจฉัยก็ได้ไม่ หรือวินิจฉัยเหมือนเดิมก็ได้นะครับอย่าเพิ่งไปคิดแต่ยังไงก็ตามขอโอกาสสักทีนะครับขอให้ทางฝ่ายค้านนี่ทำใจนะครับแล้วก็ช่วยกันสักพักหนึ่งนะครับไม่ว่ากันดังนั้นนะครับผมก็เห็นด้วยกับญัตติ ของท่านวิสุทธ์นะครับขอให้รัฐสภามีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวิพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งศูนย์วรรคหนึ่งวงเล็บสองครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่าน